สวัสดีค่ะพบกับ Wanitda Tarot นะคะ ช่วงนี้มาพบกับความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวธาตุน้ำก็ราศีพิจิกมีนกรกฎนะคะ อาจจะตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงเลยฟังไว้เป็น guideline ฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ นี่อาจจะพูดอะไรผิดพลาดบ้างก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ อาจจะพูดเร็วนิดนึงนะ แบ่ง2ช่วงนะคะ คนที่คลุมเครือและคนโสดของชาวธาตุน้ำนะ ปิดท้ายการงานการเงินให้ด้วยนะคะ มีผลตั้งแต่วันนี้ถึงสิ้นเดือนมิถุนายนก็เป็นของเดือนมิถุนายนนี้แหละค่ะนะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ข้างล่างได้เลยค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับนี้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ในช่วงนี้นะคะของชาวธาตุน้ำสำหรับคนที่คลุมเครือก่อนนะ อาจจะมีพังบ้างแต่10เหรียญ9เหรียญค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันยัง happy อยู่ค่ะ3เหรียญค่ะ เขาพยายามเข้าหาคุณพยายามปรับความเหมือนทำตัวให้ดีขึ้น ให้ความหวังคุณมากขึ้นประมาณนี้นะ มีเกณฑ์ที่เขาจะมาช่วยเหลือในเรื่องการเงินให้กับคุณด้วยเช่นกันค่ะนะ ความรักความสัมพันธ์เนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่คิดมากทีเดียวไพ่บอกค่ะคุณน่าจะคิดมากคิดหนักทีเดียวว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปกันได้ต่อไหม เพราะปัญหามันก็มีมาเรื่อยๆนะคะ Hermit ค่ะ คุณรู้สึกว่าบางทีก็รู้สึกเหมือนเขามีโลกส่วนตัวมากจนเกินไป นิ่งจนเกินไป บางทีคุณก็เดาใจเขาไม่ถูกเช่นกันนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้สื่อสารและพูดคุยกันแบบกระทันหัน ถ้าใครที่ยังไม่ได้พูดคุยหรือพังกันไป ก็มีเกณฑ์ที่จะกลับมาพูดคุยค่ะ คนคนนี้เขาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วนะ หรืออาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายที่ผ่านการแต่งงาน รู้สึกว่าทั้งคนเก่าและทั้งคนใหม่เข้าหาคุณ คนรักของคุณนั่นแหละ <laughs> คนรักของคุณแล้วก็คนเก่าที่เข้ากลับมาหาคุณ เขากลับมาหาคุณนะ แต่ด้วยความที่8ดาบคุณรู้สึกว่าอึดอัดใจเหมือนกันนะ กับความสัมพันธ์นี้ไม่รู้จะเอายังไง เพราะว่าห่วงทั้งคน ข้างหน้าและคนข้างหลังเช่นกันนะ แต่มีไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ คุ้มครองในเรื่องของความรักของคุณอยู่ มันเหมือนเป็นการที่คุณจะรู้เองว่าคุณจะมีเซนส์เองอะว่าคุณต้องการคนปัจจุบันหรือคนเก่านะ เหมือนพยายามคิดกับตัวเองให้มากๆค่ะ ชาวธาตุน้ำนะ อาจจะเป็นชาวราศีพฤษภ ราศีเมษที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้นะคะ มาดูซิ แล้วก็ราศีกันนะคะ โทษที เขาคนนั้น คนรักของชาวธาตุน้ำเขาคิดอะไรอยู่8ดาบ คุณบล็อกกันหรือเปล่า หรือว่าเขาอาจจะบล็อกคุณ เขาก็มีเกณฑ์ที่จะปลดบล็อกคุณนะ เขาเห็นปัญหาของคุณอยู่ว่าคุณมีตัวเลือกเยอะไพ่ The Devil ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะมันมีตัวเลือกเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ แต่มีไพ่หนึ่งกระทาค่ะ เขาก็อยากเริ่มต้นกับคุณอยู่นะ เขาก็รู้สึกอึดอัดใจเหมือนกันว่าจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์ ก็คือเหมือนตีกับตัวเองอยู่นะ The Magician มีเกณฑ์ที่จะได้สื่อสารและพูดคุยกัน ปรับความเข้าใจกัน เพราะเขายังโหยหาคุณอยู่ ไพ่ The Devil ไพ่ The Lover นะ มันมีบุคคลที่ 3 ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ของคุณอยู่นะคะ ชาวธาตุน้ำไม่ของเขาก็ของคุณนะคะ ลองดูนะ แต่จริงๆอ่ะเขามีอยู่แล้วอ่ะ มีเจ้าของอยู่แล้วประมาณเนี้ยไพ่ The Chariot ค่ะ มันจะเป็นการวนเวียนที่กลับมา บางครั้งเขาก็รู้สึกว่าเหมือนคุณอาจจะมีความลับอะไรกับเขานะ ทั้งคนเก่าทั้งคนใหม่เข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะเนี่ย ชาวธาตุน้ำ เขาก็รู้สึกว่าคนเก่าก็มาวนเวียนกับคุณอยู่เหมือนกัน เขาก็รู้สึกอึดอัดใจเหมือนกัน แต่ไพ่บอกค่ะ เขายังเห็นคุณเป็นคนในครอบครัวอยู่ เขาคิดว่าคุณมีความลับกับเขา มีไพ่เด่นเหมือนกันนะ ก็คืออาจจะเป็นคนเก่านี่แหละกลับมาวนเวียนในความรักความสัมพันธ์ของ ความรักความสัมพันธ์ของคุณอยู่ มันเลยเหมือนเป็นการที่เขาไม่แน่ใจในตัวคุณสักเท่าไหร่นะ แต่ก็เดี๋ยวก็มีเกณฑ์ที่จะปรับความเข้าใจและสื่อสารกันอีกครั้งหนึ่งเหมือนปรับความเข้าใจกันเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีเมถุนมังกร ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ชาวราศีกรกฎด้วยกันค่ะ มาดูซิแนวโน้มอนาคตข้างหน้าของชาวราศีกรกฎค่ะ เอ้ยชาวธาตุน้ำค่ะโทษที มันอาจจะมีการนิ่งกันบ้างต่างคนต่างนิ่งนะ เหมือนแบบ เหมือนอยู่ในพื้นที่ของกันและกันอ่ะ ต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของกันอ่ะ แต่ไพ่สามกระทาค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณไปได้ต่อนะ ไพ่ Judgment ไพ่สองถ้วยคุณเป็นคู่กันน่ะ พากันไปถึงฝั่ง แต่มันมีเรื่องบุคคลที่3ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์เนี้ย มันเลยรู้สึกว่าคุณรู้สึกเบื่อหน่ายจัง ทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ มันเป็นรักที่เป็นรักสามเศร้าอ่ะ แต่ความรักความสัมพันธ์ของคุณก็ยังดื้อดึงกันไปถึงฝั่งอยู่นะ เดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีค่ะ ช่วงนี้นะคุณก็พยายามเรียกร้องความสนใจให้เขาเห็นเหมือนกันว่าคุณก็คิดมากคิดหนักอยู่เหมือนกันนะไพ่ The Chariot ถ้าใครที่ไม่ได้พูดคุยก็มีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งมาสื่อสารกันอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ยังมีความที่แบบเหมือนทำอะไรลับหลังอยู่ แอบทำอะไรลับหลังซึ่งกันและกันอยู่ แต่ไพ่บอกว่าให้ใจเย็นๆค่ะ Wheel of Fortune มันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีมังกรค่ะ ชาวราศีกรกฎที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้นะ ดูเหมือนคุณก็เป็นคู่กันแหละ แต่คุณต้องผ่านวิกฤตตรงเนี้ย มันมีอุปสรรคนิดนึงนะ ถ้าจากไพ่ ขอไพ่แนะนำให้กับชาวธาตุน้ำด้วยค่ะ สามถ้วยมันเหมือนประมาณที่แบบเหมือนคุณลองเปิดใจ ดูนะ คนรักเก่ากลับมา ชาวธาตุน้ำไพ่เด่นนะ ชาวธาตุน้ำนะ มีคนรักเก่ากลับมา คนปัจจุบันก็เช่นกัน ก็ลองดูนะคะว่าคุณอยากจะเริ่มต้นใหม่หรืออยากจะกลับหาคนเก่าลองเปิดใจลองถามใจตัวเองอะประมาณนี้ว่าคนคนนี้จะโอเคกับเราไหม เราคบแล้วเราจะแฮปปี้ไหมมีความสุขไหมนะคะ มาดูซิสำหรับคนโสดดีกว่า ชาวธาตุน้ำคนโสดเป็นยังไงเอ่ยคะขออภัยค่ะ คุณอาจจะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าให้เจอเนื้อคู่คุณจะมีเกณฑ์ได้เจอเร็วๆนี้นะคะ คุณเห็นแล้วคุณชอบเลยคุณโอเคมากนะคะการงานเขาก็ดีเป็นคนใจดีด้วยเป็นคนที่แบบ friendly มากค่ะนะแต่เขาก็ดูเหมือนเขามีตัวเลือกเยอะเช่นกันนะคะเหมือนเป็นการที่หนึ่งดาบคุณรู้สึกว่าเอ้ยคนคนนี้แหละน่าจะใช่แล้วคุณรู้สึกคิดถึงเขาอยู่ แต่ในที่เนี้ยเหมือนเขาก็เข้าหาคุณเช่นกันนะเขาพยายามกับคุณอยู่เหมือนกันนะแต่คุณก็ยังไม่กล้าที่จะรับอ่ะเพราะว่า เหมือน มีรักสามเศร้าเข้ามาเกี่ยวข้อง ไพ่ The Devil แล้วก็ไพ่สามดาบค่ะในที่เนี้ยเขาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วอ่ะ ที่คุณไปยุ่งเกี่ยวอ่ะ แต่ไพ่สี่กระทานะ เขาเหมือนประมาณเขาจะให้ความมั่นคงกับคุณอ่ะ คนเก่าก็มีเกณฑ์ที่จะวนเวียนกลับมาเช่นกันนะชาวธาตุน้ำเหมือนเขายังตัดคุณไม่ขาดเหมือนกันอ่ะ เอาง่ายๆคุณขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมคุณขอพรว่าใครคนไหนที่เข้ามาหาคุณตั้งแต่แรกเลยเข้ามาก่อนคนนั้นเป็นเนื้อคู่คุณ นี่ตัดสินใจให้เพราะว่าเขาตัดขาดคุณไม่ได้นะ แต่ความรักความสัมพันธ์นี้มันอาจจะเป็นการที่คุณอาจจะจบกับคนเก่าในเรื่องบุคคลที่3ที่เข้ามาเกี่ยวข้องแต่เขาจะวนกลับมาเพราะเขาตัดปัญหาสิ่งเก่าๆได้แต่ถ้าสำหรับคนใหม่ที่คุณเจอปั๊บ คนนี้ใช่เลยเจอก่อนคนรักเก่าไพ่บอกว่า The Magician เขาจะเคลียร์ปัญหาไอ้เรื่องรักสามเศร้าให้เขาจะให้ความมั่นคงกับคุณได้ค่ะเขาพยายามประคับประคองแต่ว่าเขายังไม่เลิกให้โดยแท้นะก็คือเหมือนประมาณพยายามประคับประคองคุณอยู่เพื่อไม่ให้คุณเลิกกับเขา อาจจะเป็นชาวราศีมังกรพฤษภ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ เขาคิดยังไงกับคุณอยู่คะชาวธาตุน้ำ คนโสดค่ะ เขาคิดมากอยู่นะ The Hangman ค่ะ เขาบางครั้งที่เขาเงียบไปเขาไปอยู่ในความคิดของตัวเองอยู่ ว่าเขาจะเอายังไงเขาสับสนกับตัวเองมากค่ะ เขานิ่งมากนิ่งกับคุณมากทีเดียวไพ่บอกว่า เดี๋ยวเขาสื่อสารมาไม่ต้องไปกวนใจค่ะให้เขาคิดก่อนนะ เขาคิดว่าเขาจะทำยังไงตัดจบยังไงอะ ไพ่มีแห่งชัยชนะอยู่นะคะมีชัยชนะอยู่ค่ะชาวธาตุน้ำ ตอนนี้เหมือนเขาปิดกั้นตัวเองเขาหัวรั้นกับตัวเองอยู่คือให้เวลาเขาคิดก่อนเขาไพ่บอกเขาจะสื่อสารมาเอง นะตอนนี้เหมือนเราไปตื้อเขาเขาก็ไม่สนใจเขาไม่ค่อยแคร์เราสักเท่าไหร่ไพ่บอก Wheel of Fortune ค่ะเดี๋ยวดีขึ้นนะ The Sun ค่ะมันมีทางออกของกันและกัน คนที่เข้าหาคุณณตอนนี้หรือจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ คุณไม่ต้องพยายามเพราะเขาจะเป็นคนที่พยายามเองให้เขาอยู่กับความคิดของเขาก่อนให้เขาอยู่กับตัวเองก่อนนะคะอาจจะเป็นชาวราศีกันค่ะ ที่เขามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ขอไพ่แนะนำให้กับคนโสดด้วยค่ะ ลองเปิดใจดูนะ ลองไปหาสิ่งใหม่ๆดูคุณจะเจอคู่แท้ของคุณเห็นไหมเขาก็รักคุณคุณก็รักเขาลองเปิดใจดู มีไพ่เหมือนคุณคิดว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันน่าจะไปกันไม่ได้ยาวแต่ไพ่บอกว่ามันมีการเจริญเติบโตพยายามแหงนหน้ามองสิ่งดีๆค่ะนะ ลองดูนะคะ ไหนขอไพ่ การงาน หน่อยค่ะ ของชาวธาตุน้ำ ช่วงนี้ สามเหรียญคุณมีคนคอยช่วยเหลือคุณอยู่ในเรื่องของการงานนะ สื่อสาร แต่ก็มีบ้างที่ทำอะไรลับหลังคุณเอาคุณไปนินทามีนะมีคนแอบเอาคุณไปนินทาเหมือนคุณมีคนคอยช่วยเหลือเขาอิจฉาคุณประมาณนี้ค่ะสามถ้วยค่ะ มีทั้งดีและทั้งร้ายเนาะ แต่ก็คุณก็ยังทำงานไปได้ถึงฝั่งเขาหัวหน้างานเขาชอบคุณนะ คุณเหมือนคนที่แบบเป็นคนที่สื่อสารและพูดคุยรู้เรื่องอะ่ะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองในเรื่องของการงานของคุณอยู่คุณอาจจะ ถ้าใครมีประสบ แบบการงานไม่ดีเท่าไหร่ให้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในของที่คุณไปทำงานนะเขาจะช่วยในเรื่องนี้นะคะการงานของคุณยังไปได้ดีแต่แค่เป็นเรื่องของคนที่ชอบเอาไปนินทาแค่นั้นไม่มีปัญหาค่ะ ไหนมาดูซิการเงินค่ะ การเงินของชาวธาตุน้ำเอ่ย ว้าว10 ดาบเจ็บหนักเลย อาจจะเป็นช่วงก่อนที่คุณใช้เงินเยอะมากทีเดียว ให้ระวังในเรื่องการเงินนะมีเกณฑ์ที่จะหายหรือโดนโกงนะคะเป็นจำนวนเยอะอยู่นะ ให้ใจแข็งในเรื่องการใช้เงินหน่อยนะคะ แต่คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้คืนค่ะ ถ้าโดนโกงหรือหายนะ Strength การเงินก็จะได้จากการงานนี่แหละนะคะ ถ้าจากไพ่แต่ก็ให้ระวังนิดนึงในการใช้เงินนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเงินหายและ มีเกณฑ์ที่จะโดนโกง ให้แบบว่าทำอะไรให้ถี่ถ้วนหน่อยตรวจสอบนิดนึงว่าเอ้ยจริงๆ เขาจะโกงไหมตรวจสอบดีนิดนึง แล้วก็ในเรื่องการเงินก็พยายาม เก็บเงินให้ดีให้มิดชิดหน่อย เพราะว่าการเงินจะมีเกณฑ์ที่จะหายเป็นก้อนทีเดียวค่ะ แต่ก็จะได้คืนอยู่นะ อาจจะตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงเลยฟังไว้เป็นไกด์ไลน์นะคะ ฟังไว้เป็นแนวทาง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับนิดด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว add ไลน์ข้างล่างได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ